เนี่ยเพื่อนๆ มีไข่ออนเซ็นมาด้วยนะ ไข่ลวกอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
เลี้ยวซ้ายที่แยกศิริราชเข้าสู่ถนนทองหลาง
ผมกับ พี่โดโด้มาหาข้าวกลางวันกินกัน วันนี้เป็นวันที่เขาบอกว่า ประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนามหน้าหนาว ไม่ใช่หน้าหนาม
มุ่งไป
หน้าหนาว
หน้าหนาวแล้ว
ทางทิศเหนือไปตามสะพานอรุณอมรินทร์เข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์
ก็เห็นแดดออกดีฮะแต่ยังไม่ไว้วางใจ
นี่ตาเปอร์
ขับต่อไปอีกหนึ่ง
เมื่อก่อน
ข้าวมา
กิโลเมตร
ผมกับพี่โดโด้ก็จะ คุณดำมั่ง คุณแตงหวานมั่งแต่
คุณแตงหวาน
ระยะหลังนี่หลังจากพาคุณแตงหวานออกมา แล้วก็คุณแตงหวานพาไปตากฝนเปียกมาลอกมาแลกนะ ก็เลย เอาคุณแดงออก ถ้าคุณแดงออกก็ไปไกลหน่อย
เอ็ม
พี่โดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว
นี่จ่ากันทะ
กินก๋วยจั๊บญวนไหม
จับยวน
กินก๋วยจั๊บน้ำใสแล้วนี่ไปกินก๋วยจั๊บญวนมั่ง เห็นมีร้านเขาเปิดใหม่
ดิ
ไปชิมก่อน
อืม
แล้วถ้าอร่อยเดี๋ยวพาคุณตั๊กไปอีกรอบหนึ่ง หา คือต้องหาอะไร ตอนนี้ต้องหาอะไรที่ พี่โดโด้เขาเขาเบื่อง่าย ไปอะไรซ้ำๆก็เขาก็เบื่อ ก็เลย ไปหาอะไรที่ เขาไม่ได้ทานนานแล้วอะไรเงี้ย
อีกสามร้อยเมตรชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อไปยังถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า
อยู่บนถนนที่เมื่อกี้สะพานที่เห็นคือสะพานข้ามแยกศรีราชนะฮะ
ลาบ
เดี๋ยวเราก็จะไปทางแถวแถวสายสอง บนไปครับ เรามาที่
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
ยาจงยา
ปั๊มน้ำมันเปิดใหม่
ซ้าย
มาก็
สายสามนะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสายสามเนาะ
ตุ่มจบ อย่าจับมาเรื่อง
ปั๊มน้ำมันเปิดใหม่ฮะ
อย่าจับไป
ปั๊มสีเขียว
อืม ทานทาน ทาน ชาร์จทานหมด
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับ ร้านเขาอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวหาที่จอดให้ดีๆก่อน
อืมไปออน
ร้านเขาอยู่นี่ฮะ ใหญ่โต ป.อุบลหมูยอชนะเลิศ กับพี่โดโด้ว่าจะไปหาก๋วยจั๊บญวนทานกันฮะ ไป เอ๊ะปั๊มนี้เขาก็มี
รอคอย
ร้านข้าวแกงครัวสยามด้วยนะน่านั่งอ่ะ เดี๋ยววันหลังมานั่งดีกว่า แต่วันนี้เราจะกินก๋วยจั๊บญวนกัน ก๋วยจั๊บญวนปออุบล นี่ครับ นั่งนั่งในข้างในนี้ใช่ไหมฮะ ข้างนอกนั่งไม่ได้เนอะคนละร้านกัน อ๋อร้านเดียวกันนั่งตรงนู้นก็ได้นะ หรือนั่งห้องแอร์ก็ได้
เอาเอาได้
โดเอาอะไรดี ก๋วยจั๊บญวนเนาะ
เดี๋ยวไส้กรอกอีสาน
เออไส้กรอกอีสานด้วยอ่ะโอเค เดี๋ยวไปสั่งข้างใน อ่าสั่งข้างใน เอามา นี่ครับนั่งนี่ นั่งตรงนี้แล้วกัน มาดูเมนูดูคนละอันั
เจอกันที่ต่อไปคร บ
ไส้กรอกอีสาน
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ไม้เหรอฮะ
ใช่ค่ะไข่เป็นไม้ค่ะไม้ละสี่สิบบาท
เอา เอาไม้เดียวพอ
ไส้กรอกอีสานหนึ่งนะคะ
อ่ะฮะ แล้วก็เอาก๋วยจั๊บญวนเนาะ ก๋วยจั๊บญวน
ยวน
มีแบบไหนบ้างอะ
อันนี้ข้าวต้มหมูยออันนี้ก๋วยจั๊บญวน
เอาก๋วยจั๊บญวน
หนึ่งนะคะ
อ่าหนึ่งก๋วยจั๊บญวนสอง
ก๋วยจั๊บสองนะคะ
อ่าอ่า แล้วก็ เมี่ยงทอดแล้วกันอ่าโอเคประมาณนี้จ้ะ
ค่ะเครื่องดื่มมีอะไรคะ
ครับ เครื่องดื่มเหรอ
จริงนะ
อืมเอาน้ำเปล่าดีกว่า
น้ำเปล่าหนึ่งนะคะสองแก้วนะคะ
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวจะไปกินกาแฟต่อ
เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อน
นี่ฮะ ผลิตภัณฑ์เขามีหมูยองหมูยอมีอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวเดินไปดู
ขออนุญาตทวนรายการนะคะไส้กรอกอีสานหนึ่งก๋วยจั๊บสองเมี่ยงทอดหนึ่ง
ครับ จ้ะ อืมเข้ามาในนี้เขามีเขาบอกว่าหมูยอชนะเลิศไปดูกันหน่อยไป นี่ฮะ เขาบอกหมูยอชนะเลิศ มีกุนเชียงด้วย โดไปนั่งโดไปนั่ง โดนั่งนั่งลง นี่ฮะหมูยอ โอ้เย็นๆเลยอ่ะ นี่มีไส้กรอกอีสานแหนมกระดูก เส้นก๋วยจั๊บ แผ่นเมี่ยงยวน น่าสนใจ หมูยอ นี่ฮะ ผลิตภัณฑ์เขา ยี่ห้ออะไรนะปออุบลปออุบล อืม น่าน่าสนใจสงสัยต้องพาครูตั๊กมาแล้ว นี่ นี่แหนมกระดูกไส้กรอกอีสานก็มี
อันนี้ไส้กรอกอีสานค่ะกระดูกเอาไว้ย่าง
อ่า อืมก็เป็นยี่ห้อปออุบลทั้งนั้นเลยใช่ไหมอ่า นี่ครับ แล้วก็อาหาร อาหารอาหารยวน นะส่วนมากก็เป็นอาหารยวน อาหารยวนอาหารเวียดนาม อ่าโอเค นี่ฮะอันนี้เขา นำเสนอแช่ ได้เลยอันนี้อะไรเนี่ย แห่กึนกุ้งน่าสนใจ แห่กึนกุ้งฮะ มาดูตรงนี้ อ๋ออันนี้เขาแช่ไว้ตรงนี้เลย เขาสลับสับเปลี่ยนกันไปวาง นะวันนี้มาแบบ กินง่ายๆกินด่วนๆนะ เดี๋ยววันหลัง มามื้อเย็นมื้อสบายๆค่อยชวนคุณตั๊กมากิน
อืม
โอเคไหม
ครับอืม
ทำสิ
หนึ่ง
เปิดไหวไหม
นิดเดียว อืม นี่ นี่นี่ อืม
เก่งมาก
ที่ฮอตที่ตามมาปอ มาปอปอกอ
เครื่องปรุงเขาสะอาดสะอ้านดีนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่ก๋วยจั๊บญวนครับ ป.อุบล
มาแล้ว
อืม เขามีหมูยอด้วยมาดูอ่าดูดูก่อนค่ะระวังร้อนนะ
อืม อ่า อืม
อืม
ยากอืม
เรามาปรุงกันก่อน มาปรุงกันก่อน เดี๋ยวชิมเบื้องต้น ชิมดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
เนี่ยเพื่อนๆ
อืม
มีไข่ออนเซ็นมาด้วยนะไข่ลวกอ่ะ เดี๋ยวนี้เรียกไม่ถูกไข่ต้มออนเซ็นไข่ลวกไข่
อืม
มีหลายไข่สับสน
อืม
รสชาติดี
มา
มันหอม
มา
มันหอมเจ้า ผักชีฝรั่งเลยนะ อันนี้นะ อันนี้น้ำปลา
มา
ใส่น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำปลา น้ำปลา แล้วก็ พริกผัด เป็นพริกผัด
ไส้กรอกอีสาน
อืมไส้กรอกอีสานเดี๋ยวมากำลังปิ้งอยู่รอสักครู่ พริกผัด เพื่อความหอมเพื่อสีสัน
อืม
อืม ช้อนเล็กๆช้อนเขาเล็ก
อืมอืมอืม
สาม สี่
อืม
ห้าช้อนเล็กมาก หนึ่ง สอง ช้อนมันจะได้สองสามหยดนะ สาม สี่ ห้า หก ก็จะบอกว่า โอ้ใส่เยอะ พริกไทยครับ พริกไทยครับ พริกไทย อ่าแล้วก็นี้มาอีกแล้วครับ
ทานเลย
เขาจะเรียกว่ากระยอทอดนะแต่ว่า เราก็มองว่าเป็น เป็น ภาษายวนก็เรียกกระยอทอด
อืม ยำยับแล้ว
เราก็เรียกว่าปอเปี๊ยะทอดนั่นแหละ มา มาโดทานเลย ระวังร้อน ทานกันเลย ระวังไข่แตกระวังไข่แตก โอเค ปั๊มเขา มีเปิดใหม่นะมีการก่อสร้างมี ซ่อม ทีแรกว่าจะนั่งข้างนอกแต่ว่า ผมเลยพูดเบาๆเสียงมันเขาจะรบกวนโต๊ะคนอื่นเขา ซี่โครง วางกระดูกนะ รสชาติดีครับ ถ้าถามว่า ถูกปาก เหมือนอย่างที่ทำเองที่บ้านไหมผมว่าที่ครูตั๊กทำอร่อยกว่า แต่นี้เขาก็อร่อยนั่นแหละแต่ว่าอันนั้นมันถูกปากเรามันปรุงแบบรสชาติของเรา เราได้ใส่นู่นใส่นี่แบบที่เราชอบ อืม ว้า ไส้กรอกอีสานนะ เอาไม้เดียวให้พี่โดโด้กินคนเดียว อืม ชิมชิ้นหนึ่ง อืม ไม่แต่อร่อยเปรี้ยวดีฮะ ชิมนี่ ปอเปี๊ยะทอดหรือกระยอทอด ทุกอย่าง เพื่อนๆหาซื้อได้นะ ยกนิ้วให้ที่นี่ที่เขามี ผักเป็นสะระแหน่ผมชอบมากเลย สะระแหน่กับโหระพา กินกับ เมี่ยง พยอกับ ปอเปี๊ยะเนี่ยอร่อย อืม มันร้อนๆนะอร่อย ดีที่นั่งห้องแอร์ บรรดา ผลิตภัณฑ์ของป.อุบลนี่ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้เพื่อนๆสั่งซื้อผ่าน คลิปโดโด้พาเที่ยวผ่าน Shopee ได้นะ จะได้เป็นให้ค่าขนมน้องโดโด้ด้วย ไม่รู้ป.อุบลเขาลง Shopee ยัง ซื้อผ่านจากคลิป ช่องโดโด้พาเที่ยวอ่ะพี่โดโด้จะได้ค่าขนม อืม อร่อย พี่โดจะหมดแล้ว มีช้อนอย่างนี้ด้วยนะ
ก็ถูกนะ
กินช้อนอย่างนี้มันสะใจดี มันตักได้น้ำแกงเยอะดีนะ แล้วมันจะไม่ค่อยหกอ่ะ
อืม มา
อืม
อืม
ช้อนมันมีความมีความลึกไง ช้อนก๋วยเตี๋ยวอ่ะเรียกช้อนก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้เขาก็ดีอย่างนะเขาไม่เปิดเพลงเพราะเขามีแบบ แครอทซอยด้วยนะ เจ้าของร้านต่างๆถ้าอยากให้ยูทูบเบอร์ไป รีวิวให้อะก็อย่าเปิดเพลงนะเปิดเพลงเขาจะถอยออก อืม อืม โดโด้จัดการกับ ไส้กรอกอีสานไปฮะ ไม่อยากให้กินเยอะฮะ อร่อยกินร้อนๆ ลูกค้าทยอยเข้ามาเยอะเลย อืมโดโด้อร่อยไหมครับ
ครับ
อืม
ครับ
ยกนิ้วหน่อย ให้โดโด้กินอันนี้ให้หมดฮะ นี่อร่อยไหมอร่อยนุ่นแต่แข้งชามซดน้ำแล้ว หมูยอเขาก็อร่อยเนาะ หอมพริกไทยดี
อืม กินไม่ได้
ชามใหญ่ให้น้ำเยอะดีฮะ รสสะใจ
ปัง อืม
อืมต้องกินนี้ให้หมดอืม อืม เบาๆเบาๆทำช้าๆเบาๆ ครับมาเทให้
โอเคให้ อืม อืม
อิ่มแล้ว
อืมอืม
นี่อิ่มอร่อยทุกอย่างครับ ต้องมี รอบ รอบครูตั๊กแน่นอน ถ้าใครไม่อยากทานอาหารญวน ก็นี่ เรามีร้านติดกันนะเจ้าของเดียวกัน ถ้าใครไม่อยากทานอาหารญวน นี่ฮะเขามีร้านติดกันเจ้าของเดียวกันข้าวแกงครัวสยามฮะ ไว้วันหลังมาชิม นี่ครับนี่ ไม่แพงครับไม่แพง เดี๋ยวสแกนจ่ายตังค์เขาก่อน โดปากกดเปิดอืมเก่งมาก ก็อิ่มอร่อยสำหรับมื้อกลางวันของเรานะฮะ โดอร่อยไหมครับ ก็ใครจะตามมาก็นี่ฮะ ก๋วยจั๊บญวนบายปออุบล หมูยอชนะเลิศอันดับหนึ่ง อืม
อืม
โด ก็หันทางนี้ โดหันทางนี้ หันทางนี้ถ่ายภาพ
ครับอืม
อืม คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ
ครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
กดจราจร
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย